ฮ่าฮ่าโดราเอมอนตอนลูกของโนบิตะหนีออกจากบ้าน
โนบิตะ ไว้อ่านหนังสือเรียนเสร็จแล้วไปตกปลากับเอ๊ะ เงย
ตลกจังเลยเนอะ
ลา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 พระ
เอาล่ะนะพวกเราคือคู่
เอ
คู่หู
ขำยำ
้
มา
คลาสสิก
ยเริ่มเมื่อขึ้นมาอีกแล้วดิ
คลาสสิก
อ้าวฮะหลับเลยเหรอ
โนบิตะ
เหรอ
คุกเข่าลงตรงนั้นซะ
เจ๋ยหนีก่อนหนีแล้ว
ทำไมฮะ
ไม่ต้องถามคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้
จะไออ้อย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 
ถ้าเป็นไปได้พ่อน่ะไม่อยากจะพูดหรอกแต่พ่อไม่ชอบที่ลูกทำแบบนี้นะ
ไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูดสิครับ
นั่งฟังไม่ต้องมาเถียง เอาแต่ทำตัวขี้เกียจอยู่วันๆคิดถึงอนาคตตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ยถ้าปล่อยไว้โตขึ้นน่าจะกลายเป็นคนไม่เอาทานนะเข้าใจไหมฮะ เท่าที่พ่อเห็นตอนนี้อนาคตของลูกนะมันสุดแสนจะมืดมนและลุ่มลงเหว เข้าใจที่พูดไหม
เอ้ย
รอถึงวัยทำงานก็สายไปแล้วแบบนี้ให้ตายนะไม่มีวันเจริญหรอก
เอ้ย เออ
ถ้าไม่พูดแบบนั้นก็ไม่สำนึกหรอก ถ้ายังมีคราวหน้ายิ่งต้องดุให้หนัก
จำไว้ด้วยนะ
เกิดไปแล้วถึงจะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่เห็นจะต้องว่ากันแรงขนาดนี้เลย
โอ้โหเข่าสุดเลยเออเอาหน้าเอาหน้าที่พ่อพูดก็เพื่อนนายนะเฮ้ย
โกหกพ่อพูดเพราะเกลียดฉันต่างหากแล้ว
เออไม่ใช่หรอกนะไม่ใช
มัน่ มันต้องใช่แน่ๆไม่งั้นจะไม่ว่ากันแรงๆได้หน้าตาเฉยแบบนี้ ไม่ทนแล้วนี่เมื่อเป็นแบบนี้ฉันจะหนีออกจากบ้าน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจใจเย็นเย็นก่อนสิโนบิตะเอ้ยอบเอออ๋ออ๋อย
เออ เอ๋ เหรอ
เอออ่ะ
หวัดดีฮะพ่อ
พ่องั้นเหรอ
พ่องั้นเหรอ
นี่ผมเองโนบิสุเกะไงฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อโนบิสุเกะเป็นลูกของโนบิตะนั่นเองอ่ะ
ลูกฉันเหรอ อ๋ออ๋อนึกออกแล้ว
ผมมาคิดถึงพ่อเลยนั่งถามไม่ชินมาหานะฮะพ่อ
เออลูกพ่อ
ฮ่า
โอ้ดีใจจังเลยที่ได้เจอ
ดีใจจังเลยที่ได้
อืมฮะ
คิดถึงพ่อมากเลย
เจอคิดถึงจังเลย
เออเออ
ฮะ
เนาะเนาะ
เออรู้สึก
โอ้ยถึงได้มา
เนาะ
เป็นประหลาดประหลาดชอบกลชอบกลแฮะ
หานี่ไง
เออว่าแต่ว่ามาทำอะไรที่เนี่ย
โอ้ดี อ๋อ <laughs> พอดีหนีออกจากบ้านมา
หนีออกจากบ้าน
เฮ้ยหนีออกจากบ้าน
ใช่ฮะก็พ่อน่ะใจร้ายมากเลยทั้งหัวแข็งหัวโบราณแล้วก็เอาแต่ดุไม่เลิก ถ้าต่อไปน่าจะกลายเป็นคนไม่เอาถ่านชี้หน้าด่าแบบนี้เลยอ่ะ
เข้าใจดีเลย พ่อแม่เนี่ยไม่ว่ายุคไหนก็เหมือนกันหมดเลยเนาะ
อ้าวพูดอะไรนะเฮ้อก็นาเอ็นนั่นแหละที่เป็นพ่อของโนบิสุเกะเขาอ่ะ
เอ้ย เออเดี๋ยวก่อนสิฉันตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่โตไปเป็นพ่อแม่ที่เอาแต่ดุลูกแบบนั้น
อืมจริงเหรอ
ขอสาบานว่าฉันจะเป็นพ่อที่ดีมีเมตตาและเข้าอกเข้าใจแล้วให้ค่าขนมลูกเยอะๆเล
อืม เอ้ยเอ้ย
ย
พูดได้ขำเป็นบ้าเลยนะฮะขอโทษฮะ
อุดมคติกับความจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะ จะบอกให้
ยังไงก็ช่างรีบกลับไปซะเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วง
ทำไมกลับเด็ดขาด
อีไม่ยอมฟังที่พ่อแม่บอกอย่างนั้นเหรอ
อ๋อเอะอะก็จะใช้กำลัง
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยงั้น
จะยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วอะ
ถ้าอย่างนั้นให้ผมอยู่ได้ใช่ไหมคะพ่อ
เอาที่สบายใจเลย
ใช่โย งั้นขอฝากตัวด้วยนะฮะพ่อฮะ
เฮ้ยไงเป็นงี้ไปได้อะ
อืมเอาเถอะนะเอาเถอะเดี๋ยวก็เบื่อแล้วก็กลับไปเองอะนะ
อ้าว
หืม
โอ้ยมีแต่การ์ตูนทั้งนั้นเลยโกหกคำโตเลยนะฮะเนี่ยพ่อเคยโม้ไว้ว่าตอนเด็กอะขยันอ่านหนังสือเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นี่นะ
เฮ้ยไม่ได้โกหกนะกำลังจะเริ่มอ่านอยู่นี่ยังไงเล่าอืม
หืม เออ
นี่
อืม
ตั้งใจใหญ่เลยโถไม่ไหวเลยเธอ
จริงหรือเปล่าที่ว่าพ่อหัวดีที่สุดในโรงเรียนนะฮะ
เอ๊ะ
เออเอาเอาแล้วไง
อ๋อมันก็แหงอยู่แล้ว
อ๋อโอ้นี่มัน
ไอ้
อ๋อ
อย่าหยิบของอื่นไปทั่วสิ เอาละ ยังไงก็รีบๆกลับไปซะเข้าใจไหม ขอไปข้างนอกเดี๋ยวนะ
หืม
เฮ้ยเอาเอาเอาตามหมอทำไมเนี่ย
ผมก็อยากเรียนรู้สังคมในยุคก่อนนะฮะ
เฮ้ย ให้ตายสิตัวปัญหาดันโผล่มาซะได้
ขอโทษนะฮะที่เป็นตัวปัญหา อ่าโนบิตะนี่นะ
อะชิซุกะ
อ่าคนนี้ใช่ไหมที่เป็นแม่ผมอ่ะ
เฮ้ย อย่าพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องสิ
นี่ใครเหรอจ๊ะโนบิตะ
เออเอาคือ <laughs> ลูกพี่ลูกน้องฉันน่ะ
อ๋องั้นเองเหรอโอ้โหน่ารักจังเลยน่ารักที่ไหนกันเล่า พอจะเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมพ่อถึงเลือกคนนี้อะฮะ
เงียบ
แต่ว่าไม่นึกเลยว่าสาวน้อยน่ารักแบบนี้จะกลายเป็นยายป้าขี้บ่นไปได้นี่ว่าไงนะ
เอ้ยไม่เอาหน้าจริงเหรอเนี่ย
ปากเสียโนบิตะก็ด้วยเหรอเชอะ
โอ้ย
ไม่ไม่คุยด้วยแล้ว
เออชิซุกะจ๋า รอด้วยสิ บอกแล้วไงว่าอย่าพูดอะไรที่ไม่เป็นเรื่องนะเอา
ฮะ
โอ้โนบิตะได้จังหวะพอดีไปเล่นเบสบอลกันนะ
โอ้จริงสิฮะพ่อบอกว่าเล่นเบสบอลเก่งนี่นะ
เออ เออคือ วันนี้ขอผ่านก็แล้วกันนะ
ฮะ
นี่เพราะคนไม่พอต่าง
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
หากฉันถึงได้ชวนนายขอบใจฉันซะด้วยนะนี่
อ๋อ โอ้ยหยุดนะทนไม่ได้ห้ามรังแกพ่อฉันนะ
อะอะ
เฮ้ยพ่องั้นเหรอ
หน่อยหน่อยหน่อยนี่แน่นี่แน่นี่หักแขนเลยหน่อยนะ
เฮ้ยอะอะไรกันนะเจ้าหมอนี่
พ่อ
โนบิสุเกะ
อ้าวโอ๊ย
พ่อทำไมเล่านี่นะ
อง
ฮะ
เออเจ็บจัง
โอ้โหแรงดีชะมัดเลยแฮะ
เออเอ้ยนายเนี่ยตัวนิดเดียวแต่ใจกล้าไม่เบาเลยนะชักถูกใจแล้วล่ะฮะ
แฮะ
เย้ย
งั้นให้หมอนี่ลงเล่นแทนโนบิตะก็แล้วกันนะ
ชโยชโยฉันชอบเบสบอลที่สุดเลย
ฉันก็ชอบคนที่เล่นเก่งๆเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย
อ้าวแล้วโนบิสุเกะล่ะ
โดนใจแอนลากไปเล่นเบสบอลด้วยอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ อืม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 โนบิตะในโลกอนาคตอาจจะกำลังเป็นห่วงก็ได้นะเนี่ย
อืม
ฮะนี่ถ้างั้นพวกเราไปบอกไว้สักหน่อยก็น่าจะดีเนาะ
นั่นน่ะสิจะได้เตือนตัวฉันในอนาคตด้วยว่าอย่าดุลูกจนน่ารำคาญเกิน
เออไปเลยไปเลย จะโอ้ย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 
อุ้ยเจ็บชะมัดเลยอะเฮ้ย
โอ้ยเจ็บชะมัดเลยโอ้หล่นตุบออกมา
ทำไมต้องโผล่มาในห้องน้ำด้วยทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยนายนี่
โอ้ยก็มันช่วยไม่ได้จริงๆนี่นะเพราะบ้านของโนบิตะในยุคก่อนนะมันตั้งอยู่ตรงนี้พอดีเลย เอเอเอแล้วส่วนที่บ้านที่โนบิตะอยู่ในยุคนี้ก็อ่ะอ่ะนั่นไงที่นั่นไงเล่า
ตัวฉันในอนาคตจะอยู่ไหมนะ ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะมีคนมาทางนี้แล้ว
เนาะใครอะทำอะไรรอบๆล่อๆฮะ
จะเอาเอาจะเออคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ โดราเอมอน
อ่ะ
งั้นก็แปลว่า
เออหรือว่านายจะเป็นตัวฉันในอนาคตเนี่ย
ฮะ อุตส่าห์มาถึงนี่เชียวตัวฉันสมัยก่อน
อ้ายดีใจจังเลยที่ได้เจอ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
จะเอ๋ย รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ อืม
งั้นเหรอ เจ้าโนบิสุเกะไปหาพวกนายงั้นสินะเนี่ย
อืม จู่ๆก็โผล่ไปทำเอาลำบากแทบแย่ นายเข้มงวดกับโนบิสุเกะมากไปหน่อยหรือเปล่า
ก็คงงั้นละมั้ง อันที่จริงฉันก็ไม่อยากจุกจิกกับลูกให้มากนักหรอกนะแต่ว่าเขาเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองอ่ะ
ฉันว่าฉันพอจะเข้าใจอยู่นะ
เอ้ยแถมยังไม่ชอบเรียนหนังสือแล้วก็เอาแต่อ่านการ์ตูนอยู่ได้ทั้งวันเลยอ่ะ
อืมเหมือนใครก็ไม่รู้อะเนาะอืมอืม
พวกเราเป็นคนขี้เกียจแถมไม่ชอบเรียนหนังสือใช่ไหมเนี่ยฮะ
อืม
เพราะแบบนั้นล่ะถึงต้องมาลำบากที่หลัง
ฮะจริงเหรอ
เออลำบากจะตายกว่าจะชดเชยเวลาที่มัวแต่ขี้เกียจได้อะ
หยุย
อืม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 ใช่ใช่ใช่อืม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 
ฉันน่ะไม่อยากให้ลูกต้องมาผิดพลาดแบบเดียวกันก็เลยเทศนาไปซะเยอะเลยนะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
จะว่าไปแล้ว ฉันเองก็เคยโดนพ่อว่าแรงๆอยู่เหมือนกันน่ะ แต่ตอนนี้เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่ออย่างดีเลยละ ส่วนนายไว้เป็นพ่อคนแล้วก็จะเข้าใจเองอะนะ
อย่างนั้นเองหรอกเหรอ คนที่เป็นพ่อแม่ก็ลำบากเนาะ
อืมใช่ใช่
ง่ายกลับมาแล้วเหรอพ่อ
ไม่ต้องมาพูด นายน่ารีบกลับไปโลกอนาคตได้แล้ว
ฝันไปเหอะ
เฮ้ย
อ่ะขอเล่าหน่อยนะฮะเพราะผมเล่นเบสบอลได้เจ๋งอะทีมเลยชนะแบบขาดลอย
หือ
อืมอืมอืมก็ดีแล้วล่ะ
อืม
ใจแอนก็เลยให้ยืมการ์ตูนมาเพียบเลยแล้วครับพ่อนี่ไง
ให้ยืมที่ไหนเล่านี่มันการ์ตูนของฉันทั้งนั้นเลยเป็นหนังสือที่ใจแอนหยิบไปแล้วไม่ยอมเอาคืนต่างหากเล่า
<laughs> โลกฝั่งนี้สนุกดีจังเลยฮะ พรุ่งนี้จะทำอะไรดีนะ
อย่าได้ใจไปหน่อยเลย
ว่าไงนะโอ้ย
เฮ้ย
เออเดี๋ยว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 ใจเย็นๆทั้งสองคนเลยใจเย็นๆก่อนอย่าทะเลาะกันเออจริงสินะ
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวขอไปธุระเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาโอ๊ยไป
อะไรเล่าโอ้ย โอ้ย
เอ้า
แล้ว
โอ้ย
นายจะไปไหนอะอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ
โอ้ย พ่อฮะผมหิวแล้วล่ะทำอะไรให้กินหน่อยเห็นโม้ว่าไว้เก่งวิชาฆากรรมด้วยแถมพูดได้ว่าเคยช่วยแม่ทำกับข้าวบ่อยๆฮะใช่ไหมล่ะฮะ
ฮะ เฮ้ย
อ๋อเครื่องดื่มขอเป็นน้ำผลไม้คั้นสดนะ
เงียบได้แล้วผู้จะเอาแต่ใจตัวเองอยู่ได้หัดคิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่บ้างดิ
เบ้เบ้เบ้ฝันไปเถอะ
เฮ้ย
โอ้โห
ดีฮะพ่อ
อ๋อ
พ่อเหรอ
พ่อเหรอ
ฮ่า นี่นะลูกของโนบิสุเกะยังไงเล่า
อร่อยนะ ลูกของฉันเหรอ
พ่อเนี่ยใจร้ายมากเลย หัวดื้อโบราณแถมยังขี้โมโหด้วยเอาแต่บอกให้อ่านหนังสือหาว่าโตขึ้นแล้วผมจะกลายเป็นคนไม่เอาถ่านน่ารำคาญที่สุด
อุ๊ยโอ้ย โอ้ยเอาแล้ว โดนบ้างแล้ว ว้า
โดนว่าเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้ย
จริงหรือเปล่าที่พ่อบอกว่าสอบได้ที่หนึ่งนะ
โอ้ โอ้ย
พ่อแม่นี่เหมือนกันหมดจริงๆด้วย
โอ้ยกรรมตามสนอง
เออ นี่ใช่เรื่องน่าหัวเราะแน่เหรอโนบิตะทุกคนน่ะสืบทอดกรรมพันธุ์มาจากนายทั้งนั้นเลยนะ
อะอะ อย่างนั้นหรอกเหรอเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ย